พี่น้อง Nookao พ้ออีหยังนี่ พ้อเห็ดแตดำค่ะ อันนี้เห็ดเบียร์ พุ่นน่ะเห็ดแตดำ ดำปี้ปี้ เอ้า เห็นบ่พุ่น แม่นเบิดเลยค่ะ พุ่นน่ะดำปี้ปี้แล้วค่ะพี่น้อง ว้าย พุ่นน่ะ คักบ่บัดนี้เฮา เก็บค่ะเก็บ พี่น้อง สิไปตัดขาอยู่บ้าน ตอนนี้ แซ่บค่ะ ปีที่แล้วเอามาผัดใส่น้ำมันหอย อุ้ย ว้าย ขางามคัก อืม นี่นะแม่นเบิดเด้อพี่น้อง แม่นเบิดเลยค่ะ แม่นเบิดเลย เก็บเอาค่ะ เห็ดแตดำมาดิ อือหือ อืม เดี๋ยวเราจะกองไว้นี่ก่อนนะ พี่น้องเอ้ย มึงเอาเด้อนี่ โอ้ย มาเด้อคนกุ๊กเอ้ย มาเด้อคนกุ๊ก เฮ้ย เก็บเอายากได้เพราะนะ กรอบค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นก็จะเป็นแบบ บ่ได้กองนะคะพี่น้อง อ่ะ ฟ้าว ว้าย สะออน เขาเจ้าว่าเอาไปใส่หยังก่อพิซซ่าพะนะพี่น้อง ดอกงามคัก ถ้าว่ามีผู้ใดมาเห็นนี่ เดี๋ยวก็เน่าอันตัวนี้ หลายคัก เออ